คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปตอบคำถามอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคลิปตอบคำถามเกี่ยวกับวงเงินกู้ยืมค่ะ ดาต้องขออภัยด้วยนะคะที่ตอบคำถามใต้คลิปวิดีโอไม่ทันนะคะ แต่ว่าดาก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ เพื่อที่จะได้นำข้อมูลนะคะ มาแชร์มาแบ่งปันกันค่ะ ซึ่งข้อมูลการตอบคำถามในวันนี้นะคะ ดาก็นำข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ line bk นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแชร์และแบ่งปันข้อมูลกับคำถามต่างๆ ดังนี้นะคะ มาเริ่มคำถามข้อที่ 1 กันค่ะคำถามข้อที่ 1 นะคะ ถามมาว่าวงเงินกู้ยืมเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ แต่ไม่ได้มีการเบิกมาใช้เลย จะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับ line bk ไหม คำตอบก็คือวงเงินกู้ยืมถ้าเรานะคะ ได้รับการอนุมัติแล้วและเราไม่มีการเบิกมาใช้ จะไม่มีการเรียกเก็บดอกเบี้ยนะคะ แต่ถ้าวงเงินที่ได้รับมานั้นไม่มีการเคลื่อนไหว คือไม่มีการเบิกถอนมาใช้ภายใน 24 เดือนหรือ 1 ปีนะคะ วงเงินกู้ยืมสินเชื่อนั้นนะคะ จะหมดอายุค่ะ ต่อมาคำถามข้อที่ 2 นะคะ ถามว่ามีการรอการอนุมัติวงเงินสินเชื่อให้ยืมมานานเกินไปค่ะ จนจะหมดเวลาแล้วนะคะ แต่ถ้าหมดเวลาแล้วจะทำยังไงดีคำตอบก็คือว่ากรณีที่สินเชื่อหมดอายุก่อนที่จะทราบผลการพิจารณานะคะ ต้องเว้นระยะออกไปอีก 30 วันนะคะ แล้วจึงจะกลับมาสมัครใหม่ได้ค่ะ ข้อนี้ดาก็เข้าใจหลาย ๆ ท่านนะคะ บางครั้งผู้สมัครก็ทำการสมัครครบทุกขั้นตอนแล้วแต่ติดตรงนี้ค่ะ ตรงรอการพิจารณานะคะ ก็จะทำยังไงดีเนาะก็ต้องทำตามกฎระเบียบของ line bk นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำถามข้อที่ 3 นะคะ ถามว่าการสมัครวงเงินให้ยืมนะคะ สมัครได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คำตอบก็คือสมัครได้ตั้งแต่อายุ 20 ถึง 60 ปีนะคะ โดยที่มีสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็มีบัญชีเงินฝากกับ line bk นะคะ ต่อมานะคะคำถามข้อที่ 4 นะคะ ถามว่าถ้าในบัญชีวงเงินให้ยืมเนี่ยของเรานะคะ มีเงินอยู่ 7,000 บาท และในวงเงินพร้อมใช้นะคะ มีเงินอยู่ 3,000 บาท แบบนี้นะคะถือว่าเป็นการค้างชำระไหม เพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดที่จะต้องชำระคำตอบก็คือ กรณีที่มียอดที่ต้องชำระ แต่ยังไม่ถึงกำหนดชำระ ไม่ถือว่าผิดนัดชำระนะคะ ต่อมานะคะคำถามข้อที่ 5 นะคะ หากมีการเบิกถอนวงเงินกู้ยืมมาใช้ โดยได้มีการเบิกมาใช้ทั้ง2แบบ ทั้งแบบผ่อนชำระและแบบวงเงินพร้อมใช้ แล้วเราจะใช้คืนยังไงคำตอบก็คือเมื่อถอนมา2แบบก็ต้องใช้คืน2แบบค่ะ โดยวงเงินให้ยืมแบบพร้อมใช้นะคะ ก็ผ่อนชำระตามอัตราขั้นต่ำแต่ละเดือนก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเงินต้นค่ะ ส่วนวงเงินให้ยืมแบบผ่อนชำระนะคะ ก็ผ่อนชำระเท่ากันทุกๆเดือน โดยสามารถเลือกงวดการผ่อนชำระได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับวงเงินให้ยืมนะคะ โอเค หากใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนะคะ เมื่อดาอ่านแล้วเดี๋ยวดาจะพยายามหาข้อมูลนะคะ มาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ